หนึ่งนาทีมีสาระกับสำนักงานเลขานุการคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอผาขาว
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางดวงใจพ้นสันสดีค่ะ เป็นคณะกรรมการขับเคลื่อนสตรีตำบลท่าสังคองค่ะ วันนี้มาทำกิจกรรมโคกหนองนาของไร่พ่อเฉลียวคำยัง มีการ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ของสมาชิกโคกหนองนาค่ะ และจะได้นำไปถ่ายทอดให้สตรีตำบลและสตรีในอำเภอผาขาวค่ะ
วันนี้คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลท่าช้างคล้องพามาร่วมกิจกรรมเอามื้อสามัคคีของเครือข่ายโคกหนองนาอำเภอผาขาวจังหวัดเลยโดยมีกิจกรรมทำอาหารสัตว์และการทำปุ๋ยหมักไว้ใช้เองและรับความรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงการสร้างความมั่นคงทางอาหารเพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตและถ่ายทอดให้สมาชิกสตรีค่ะมารับชมกันค่ะ การทำอาหารเป็ดไข่มีส่วนผสมได้แก่รำข้าวเศษปลาหรือเศษอาหารมาผสมคลุกเคล้าเข้ากันในอัตราหนึ่งต่อหนึ่งเราสามารถทำเองลดรายจ่ายได้และเป็ดให้ไข่ได้ดีค่ะ การทำปุ๋ยหมักส่วนผสมคือ ดินหนึ่งส่วนแกลบดำหนึ่งส่วนแกลบดิบสองส่วนปุ๋ยคอกสองส่วนและเติมพอหนึ่งจุลินทรีย์เร่งการย่อยสลายคลุกเคล้าให้เข้ากันทิ้งไว้สองอาทิตย์ก็ใช้ได้ทำให้มีปุ๋ยหมักที่ใช้ใส่พืชผักในครัวเรือนสบายกระเป๋าไปเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมแล้วมาพบกันใหม่กับหนึ่งนาทีมีสาระกับสำนักงานเลขานุการคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอผาขาวค่ะ